ท่านผู้ชมครับยังอยู่บริเวณสถานที่จุดที่น่าสนใจสำหรับการที่เราได้มีโอกาสมาสัมผัสบรรยากาศต่างๆพาครอบครัวมารู้จักคำว่าธรรมชาติ มีอยู่สถานที่หนึ่งนะครับที่ดูแล้วประทับใจแล้วก็มีความรู้สึกว่าอยากจะให้ทุกท่านนั้นมาเยี่ยมชม หรืออาจจะมาสนับสนุนหรืออาจจะมาดื่มกาแฟก็ได้นะครับบริเวณด้านนี้เนี่ยผมมายืนอยู่ตรงจุดที่ถือว่ามีความสำคัญนะครับแล้วก็เป็นต้นไม้ขนาดใหญ่ข้างบนนี้ตกแต่งประดิษฐ์ประดอยอย่างสวยงามครับแล้วก็เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจนะครับด้านล่างทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นจุดหนึ่งนะครับที่ทำให้เราได้เห็นนะครับว่าจะมีเรื่องของบ้านรถหรือรถบ้านนะครับในต่างประเทศนั้นเขานิยมมากเลยสำหรับการที่จะไปเป็นกองคาราวานพาครอบครัวไปสู่สถานที่จุดต่างๆนะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราอยากจะแบ่งปันทุนความรู้เกี่ยวพันกับเรื่องของนวัตกรรมการเปลี่ยนแปลงว่าด้วยเรื่องของ มูลค่าเพิ่มของคน การที่ทรัพยากรมนุษย์ปัจจุบันเนี่ยนะครับจะต้องเรียนรู้ตลอดชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องการพัฒนาเรื่องความต่อเนื่องเรื่องการศึกษาตอนนี้เองผมก็เช่นกันนะครับกำลังศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของหลักการของกฎหมายหรือนิติศาสตร์นะครับมันเป็นอะไรบางสิ่งบางอย่างที่สามารถนำไปใช้กับชีวิตประจำวันทั้งหมดได้ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนั้นเป็นสถานที่จุดหนึ่งนะครับเป็นแหล่งเรียนรู้ตลอดชีวิตมีคณาจารย์มากมายครับผมมีโอกาสได้เรียนกับศาสตราจารย์นะครับหลายๆท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ที่คร่ำหวอดในเรื่องของกฎหมายมหาชนกฎหมายอาญานะครับกฎหมายแพ่งกฎหมายบุคคลนะครับกฎหมายแรงงานเรื่องพวกนี้เราเห็นนะครับว่าการที่เราจะต้องเติมเต็มความรู้ตลอดเวลานั้นแน่นอนครับเราจะต้องเจอประเด็นปัญหาหรืออาจจะเอาความรู้ทั้งหมดไปช่วยเหลือแบ่งปันประโยชน์ให้กับสังคมหรือประชาชนทั้งหมดนะครับตรงนี้แหละครับที่เขาบอกว่าผู้นำในการเปลี่ยนแปลงนั้นจำเป็นอย่างยิ่งจะต้องเรียนรู้ศึกษาและก็สามารถบูรณาการความรู้นั้นไปใช้ประโยชน์สูงสุดให้ได้นะครับกฎหมายเป็นศาสตร์อีกศาสตร์หนึ่งที่ถือว่าเราผสมผสานระหว่างรัฐศาสตร์จิตวิทยาหรือว่าทางงานกฎหมายเนี่ยนะครับซึ่งมีความเป็นไปมากมายมโหฬารเลยจุฬาลงกรณ์นั้นสอนให้พวกเราได้รู้นะครับว่าการที่เราจะแบ่งปันกลับคืนสู่สังคมนั้นจำเป็นอย่างยิ่งครับจะต้องพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องเอาละครับวันนี้เรายังเที่ยวที่นี่ยังไม่หมดนะครับนี่คือสถานที่จุดหนึ่งที่อยากจะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมนะครับแล้วผมจะพาไปดูบรรยากาศของรถอีกรูปแบบหนึ่งครับและเป็นสถานที่ในการพักผ่อนหย่อนใจด้วยช่วงนี้พักสักครู่ครับ